ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดเลยค่ะ
สามสาวดาวเต้น น้องณิรินลูกแม่หนิง น้องแสนดีลูกแม่โอ และน้องบีน่าลูกสาวคุณแม่นานา ที่วันนี้จะขอควงคุณแม่นานาไรบีนา มาเมาส์เผาแก๊งคุณแม่ด้วยกันเองพร้อมมาเผยเตรียมตัวดันสามสาวน้อย เดบิวต์เป็นศิลปินแล้วจริงหรือไม่ และนานาขอเมาส์ความคลั่งรักของสามีเวย์ไทเทเนียม ที่เซอร์ไพรส์แต่งเพลงให้ในวันเกิด แต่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 เพราะอะไรถึงมีเหตุการณ์ทะเลาะกันหลังเวทีคอนเสิร์ตว้ายยังไงล่ะเนี่ย วันนี้ไม่รอช้าแล้ว ขอต้อนรับคุณแม่นานา น้องบีน่า น้องณิริน และน้องแสนดี
คุยไปเสื้อคุย
โอ้
วันนี้วันนี้ต้อนรับครอบครัวเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบีน่าแสนดีนิลิน
นิริน
นานา แล้วก็หนิงคือมันเหมือนเอาจริงนะมัน
ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าว่าว่าถ้าย้อนถ้าคุณไปดูใน YouTube เนี่ย
ค่ะ
พี เค เนี่ยทำทำคุยเอ่อคอคนรักรถ
อ่ะ
กับนานามาสิบปี เ
ค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็นเลยว่าเราสองคนสนิทขนาดไหน
อ่ะ
และตอนนี้ล่ะ
ก็เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วจนคุณมีตัวนี้ตัวเล็กๆนี่
วันนี้ ใช่
แล้วก็ตัวนี้
เออ
แล้วก็ตัวนี้
ยาวนานมาก
เออ
ถามสามคนหน่อยว่า ซ้อมนานไหมกว่าได้แบบขนาดนั้น
อืม
สาม
เอาภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยภาษาอะไร
เหมือน Uncle พี เค จะรู้ว่าจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษ
เออ
I know
เป็นไงคะ ซ้อมนานไหมลูก
สามถึงสี่วันค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเหมือนตอนที่เราซ้อมโชว์เด็กเท่ใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนมันกระทันหันใช่ไหมคะ แล้วเราก็อยากโชว์เต้นด้วยกันมาก เราก็เลยต้องแบบ ซ้อมแบบเร็วหน่อย แล้วก็มันซ้อมแบบนิดเดียวเองอะค่ะ
แต่ทุก แต่ทุกคนเอ่อก็รู้เพลงมาตั้งนาน
คือ
คือเราเต้นหมดเล่นเต้นเป็นหมดแล้ว
แล้ว แต่แค่แบบเอามา
อืม
like put together
แต่ แต่เวลามันน้อยใช่ไหม
ใช่
เวลามันน้อย แม่ว่าทำไมเวลาน้อยอะครับ
เออทำไมแม่ถึงจัดงานกระทันหันแล้วก็ให้เวลาลูกซ้อมแค่ประมาณสามสี่
ทำไมเวลาทำไมเวลา
ฉันรู้ว่า
ชั่วโมงคะ
น้อย
คำถามนี้ต้องมาหาฉัน
เออ
จริง ๆ แล้วจะบอกว่าคือเด็ก ๆเขาซ้อมกันอยู่แล้ว เราต้องบอกว่าต้องอันนี้ต้องให้เครดิตเด็ก
อืม
ๆ ทั้ง สาม คน
อ่า
คือชอบเต้นกันอยู่แล้ว แต่บังเอิญว่าณิรินเนี่ยเอาต้องบอกว่าให้เครดิตณิรินว่าณิรินบอกว่าอยากเต้นกับเพื่อน
ค่ะ อ่
อืม
แล้วนะนานาค่ะรอบนี้หนูพร้อมโชว์
า
เพราะว่านานากับหนิงกับพี่โอ๋ก็คุยกันว่าเฮ้ยด้วยความที่เขาเป็น
อ่า
สาม คนเนี้ยเราอยากจะให้เขาเห็นพัฒนาการ คือต้องชัวร์จริง
อืม
ๆ นะลูก และณิรินเขาบอกว่ามีเพลงนี้แหละที่บีน่าเต้นได้แสนดีเต้นได้หนูอยากทำด้วย
อืม
อ่านั่นแหละ
กัน อืมก็เลยเกิดวินาทีสุดท้ายขึ้นมา
หนิง หนิงเมื่อกี้ได้เห็นคนทั้งประเทศได้ดูแล้วสดด้วย เต็มสิบให้ลูกเท่าไหร่
โอ้ยถ้าสำหรับพวกนี้อ่ะอันนี้หนูบอกว่าไม่ได้อวยเด็กสำหรับเด็กที่มีเวลาซ้อมที่มันน้อยมากๆแล้วมาทำงานด้วยกัน
<laughs> อืม
ค่ะ
ในเวลาสั้นๆที่คุณนานาเขาดำริก่อนล่วงหน้าที่จะมีงานแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยหนิงให้เขาแปดเต็มสิบ
<laughs> ดับลี
อ่า
อ่ะแปดเต็มสิบเพราะเขามีความตั้งใจแล้วก็พยายามมาก ถามแสนดีดีกว่าแสนดีพอรู้ว่าจะได้โชว์กับเพื่อนๆแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เออก็ดีใจ
ดีใจใช่ป่ะอยากจะมีโชว์อย่างนี้อีกไหมเพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่ามีใครหลายๆคนเขาอยากติดต่องานพวกเราสามคนรับงานไหมคะ
รับค่ะ
นะค่ะ
เออรับงานค่ะ
หนิงคะ เราเป็นลักษณะเกาะลูกกินกันดีไหมคะ
ใช่ไหมคะก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะก่อลูกกินนะ
พี่โอด้วยเนาะเป็นอย่างนั้นเนาะอ่ะ
ไม่แต่
และเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ด้วยกันอีกใช่ป่ะเดี๋ยวจะถ่ายด้วยกันอีกใช่ป่ะ
วันเสาร์นี้
ให้ทุกคนรอดู
ใช่
อืม
ไม่แต่จะบอกว่า ลุงลุงนะลุงนะ
ลุงลุงเป็นลุงเป็นลุง
ลุงค่ะลุง uncle
ลุงพีเคเพิ่งเจอแสนดีครั้งแรก แสนดีหน้าเหมือนแม่มาก หน้า แต่เขาเถียงนะว่าเขาไม่เหมือน เอ้ามาจากไหนเนี่ย
เออเขาเหมือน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 เออ
ไม่เหมือน
มาแสนดีหน้าหน้าเหมือนแม่มากเลยอะลุงพีเคนั่งดูแบบเหมือนก็คุยกับแม่เลย
เออ ยากไหมแสนดีเวลาซ้อมเต้นเพลงนี้ยากไหม เอาแสนดี
ก็ ยาก
ยากสำหรับแสนดียังยากอีกเหรอ
ค่ะ
แสนดีจะเป็นมีโอกาสได้โชว์มากกว่าคนอื่นเขาในการเต้นบนเวทีพอเวลาเต้นกับเพื่อนๆแล้วเป็นไงบ้าง
อืม
เอิ่มแบบมันเต้นกับมันยากกว่าเดิม
เพราะอะไรเพราะอะไรยากกว่าเดิมเพราะอะไร
จริงเหรอ
เพราะว่าแบบมันต้องแบบบางคนเขาเต้นไม่เหมือนเราอะแล้วถ้าสมมติเราดูเขาเราก็จะงง
อ่า
อ่าแม่ไม่ต้องตอบนะเด็กๆกลัวไหมเวลาโชว์บนคอนเสิร์ตเนี่ยกลัวไหม
เออกลัวไหมกลัวไหม
นิดนึงค่ะ
นิดนึงค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะแต่บีน่าบีน่าขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยมากนะกับพ่อกับ
Depends.
อืม
ไอเด็กเท่ตลอดเลยยังกลัวอยู่เหรอ
ไม่แต่แค่เผลอเหมือนแบบถ้าโชว์ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนก็จะกลัวนิดนึง
อ๋อ
<coughs> แต่ถ้าเป็นแบบคอนเสิร์ตหนูไม่กลัว เพราะหนูคิดว่าแบบ some of these people I'm not gonna see them ever again.
นี่ไงเห็นไหมเหมือนพ่อเหมือนพ่อเปี๊ยะเลยคุยด้วยภาษาไทยแล้วตอบภาษาอังกฤษ
เออ เออ
นานาตอบสิ
ก็คือเขาก็คงแบบเกรงถ้าเป็นต่อหน้าเพื่อนๆแต่พอเวลา
อืม
perform ในคอนเสิร์ตใหญ่ๆเขารู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็มันมีสคริปต์มีนู่นมีนี่เขาก็มีการ
อืม
prepare อะไรประมาณนั้น
เออ
แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าในครั้งเนี้ยคือนานาว่าเขาคงแบบอยากทำด้วยกันด้วย
แล้วเมื่อไหร่ลูกจะตอบภาษาไทยได้
เออ
เออก็พ่อแม่มันก็เป็นอย่างนี้เนาะ
แต่แม่กลัวไหม
เออ
ไม่อะนานาว่าจริงๆแล้วคือเราอะไม่ได้ expect ไว้เยอะอะพูดตรงๆเนาะหนิงเนาะคือ
อืม
ใช่
เราพยายามไม่ไปบอกว่าเอ้ยต้องดีที่สุดต้อง perfect ที่สุดเราอยากให้เขาพยายามที่สุดมากกว่า
อืมอืม
เพราะในสุดท้ายเราอยากให้ทุกคนเห็นสามคนนี้เติบโตไปแบบไม่จำเป็นต้อง
อืม
perfect ลูกไม่จำเป็นต้องดีที่สุดแต่เห็นเขาโตไปด้วยกันเอ็นดูเขาทั้งสามคนไป
อืม
อืม
พร้อมๆกัน
หนิงล่ะอาถามทางคุณแม่
อ่ะ
กังวลไหมตอนลูกขึ้นเต้น
อืมถ้าสมมติว่าอย่างที่นานาบอกก็จะเป็น feel เดียวกับนานาแต่ก็จะมีความกังวลตรงที่ว่าอ่ะเราก็ต้องยอมรับว่างานเนี้ยเป็นงานของนานานาจัด
อืม
ถูกไหมแล้วถ้าสมมติลูกๆพวกเราขึ้นไปอ่ะแล้วมันทำพวกเราหน้าแตกอ่ะเขาก็จะหาว่า
อ่ะ
พ่อแม่แบบพยายามดันลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ่
เราก็เลยจะต้องพยา
อ
า
ยามสอนว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องตั้งใจทำแล้ว
ใช
อืม
ก็อย่าให้ใครมาว่าว่าเฮ้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมีพ่อมีแม่
่
เข้าใจ
ที่อยู่ในวงการแล้วก็
อ่า
เข้าใจ
ผลักดันกันเองแต่ทั้งหมดทั้งทั้งมวลอ่ะไม่ใช่พวกเราผลักดันคือเด็กอยากทำ
ใช่
ถ้างั้นขอถามอย่างนี้
อ่ะ
ฐานะที่หนิงก็คือซูเปอร์สตาร์เมืองไทยนานาคือซูเปอร์สตาร์เมืองไทยลูกออกมาเต้นอย่างนี้เก่งขนาดนี้หนิง อยากผลักดันไหม อยากอยากให้สามคนอยากให้แสนดีอยากให้ทั้งสามคนนี้ไปเป็นศิลปินไหม
เอายิ่งกว่าเราไม่สามารถตอบแทนลูกได้เพราะเวลาเราเลี้ยงลูกเราจะเลี้ยงลูกเหมือนกัน
อืม
อืม
คือเราจะไม่บังคับให้ลูกว่าลูกจะต้องทำอะไรถามเขาเองดีกว่าอยากทำไหม
ใช่
ก็ได้นะคะ
หนูอยากทำ
แต่นี่อยาก
แสนดี
แสนอยากไหมลูก
ทำไหม
ก็อยาก
อ่ะงั้นก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอดูว่าโปรเจกต์ของพวกเขาสามคนปลายปีจะเป็นอะไร
เฮ้ยพี่ว่าไปได้เลยนะเพราะว่าแต่ให้พูดภาษาไทยแล้วกัน
อืม อ่ะ
เออพูดภาษาไทยเออ
ให้ตอบภาษาไทยหน่อยแล้วกัน
ใช่
แต่สุดท้ายอ่ะก็ยังบอกกับเด็กๆว่าเรื่องการเรียนก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
จริง
ใช
เรียนหนังสือ่ก่อนแล้วก็ตั้งใจทำตรงนี้ให้มันเป็นกิจกรรมเสริมให้ดีด้วย
แม่แล้วสมมติว่าออกคุยแซ่บ
ใช่
Show อย่างเงี้ย สมมุติเลยนะ
อ่ะ
อืม
อาทิตย์หน้ามีงานจ้างสามคน
ไปไหม
ไม่เด็กไม่ใช่ถามแม่สิ
นี่เด็กเด็กต่อไปแล้วนะ
เด็กต่อไปแล้ว
ถามแม่ไปไหม
เออ ไปไหมคุณโอ๋ไปไหมไปไหม
โอไปไหม ไป
พี่โอเตรียมตัวเป็นแม่ศิลปินเรียบร้อยแล้วนะคะ
หนิงไปไหมให้ลูกไปไหม
ได้เตรียมตัวเป็นแม่ศิลปินแล้ว
ถ้าไม่กระทบเวลาเรียนก็ไปค่ะ
ใช่ จริงเพราะจริงๆแล้ว
นานาไปไหม
คือนานาว่าทั้งหมดทั้งมวลนะไม่ได้มีอะไรเป็นนอกจากประสบการณ์ของเด็ก
อืม
เออ
คือเด็กๆอ่ะพอได้ใช้ประสบการณ์จริงได้ทำงานจริงนานาว่านั้นก็คือเป็นคุณค่าของเขาอ่ะก็ควรสนับสนุน
อืม อ่ะงั้นถามบีน่าว่าเนี่ยเพื่อนๆลงโซเชียลเยอะมากเลยเราโอเคไหม
ก็ไม่รู้
You like it ชอบไหมคะ
ชอบไหม
ก็ได้นะ ไม่รู้ถามมัมมี่
นี่เรียนนี่ชอบไหมเวลาคนลงโซเชียลเยอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนว่าไงมีคนเห็นเยอะแล้วเขาว่าไงบ้าง
เออที่โรงเรียนเหรอคะหนูอ่ะ ก็ ครูก็เห็นแล้วเขาก็บอกว่า like really good
อ่า
something like that
โอเคโอเคแสนดีอ่ะ
เหมือนนิลิน
แอนดี้ล่ะ
ถ้าไม่ใช่รูปน่าเกลียดหนูก็ได้
<laughs>
<laughs> นี่ไงนี่ถ้าไม่รูปน่าเกลียดหนูได้แต่หนูไม่น่าเกลียดหรอกหนูน่ารัก
เหมือนกัน
ใช
ตลอดเลยลูกเอ้ยเออ
่ใช่
หนิงหนิงเข้าใจไหมว่าเราพี่เวลาพี่คุยกับนานาใช่ไหม
คะ เออ
แล้วพอไปคุยกับบีน่า ขอโทษนะหน้าอีเวไม่รู้ <laughs> มันโผล่อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบอืมคุยเดี๋ยวก่อนนะคุยเขาเป็นเด็กหรือจะคุยกับเขาเป็นเวดี
เออ
เขายังเป็นเด็กสิบขวบ
เพราะอย่าลืมว่า
อืม
ก่อนที่เขาเจอพี่ก็พี่ก็อยู่กับนานามาตลอด
เออ
อืม
ใช่ไหม
แล้ว
แต่พี่พี่เครู้บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะการจัดงานอย่างเงี้ยนานาเองเขาจะเลิกจัดแล้วนะแต่ว่า
เอออันเนี้ยไม่เคยบอกใคร
เอาว่าแม่แม่แทบทุกคนเขาเรียกว่าไม่ใช่แม่ในวงการบันเทิงนะแม่แม่ข้างนอกด้วยก็บอกว่า
ทำไมอ่ะ
มันเหนื่อยนะ
ทำไมนานา
คือจริงๆมันตั้งใจไว้อยู่แล้วมันคือ plan เป็นคนที่ทำอะไรในชีวิตก็จะ plan ว่าอันนี้ทำจนถึงอายุเท่านี้
อ่า
คือคุยกันไว้ตั้งนานแล้วว่าทำเด็กเทพตั้งแต่เขาขวบเดียวเนาะนิรินเดินยัง baby มาก
อ่ะตั้งแต่เด็กๆขวบ
ใช่จำได้
จนถึงเอ่อสิบปีก็ครบสิบปีแล้วคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆเหล่านี้เขาจะมีสไตล์ของเขาแล้วเขาอยากจะแต่งตัวอะไรยังไงเราจะไปบังคับเขามันไม่ได้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าพอลูกโตแล้วอ่ะเราอยากจะหยุด
ใช่ จำได้ อืม
คืออยากให้แบรนด์มันแข็งแรงที่สุดในสิบปีซึ่งณวันนี้โดยที่แบบเราทำอยู่แฟนๆก็มีเยอะมากที่ติดตามอยู่ขอบคุณจริงๆจนถึงวันนี้ก็ยังติดตามไม่ว่าจะออกอะไรมาเขาสนับสนุนแต่ว่าในความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับ
อืม อืม
เออมันมันอยากจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้างก็เลยอยากจะหยุดแต่พอจะหยุดทั้งทีทั้งแม่ทั้งบ้านแม่ทั้งนี้ก็จะบีบคอฉัน
อืม
อืม
เธอต้องทำเพราะว่าหลานอยากจะโชว์
เออแล้วก็แม่แม่คนทั่วๆไปที่เขาเป็นแฟนคลับเด็กเท่อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆคืองานเนี้ยมันเป็นงานที่เปิดเวที
เข้าใจ
ให้กับเด็ก
อืม
ให้เด็กๆอ่ะได้มีโอกาสแสดงออกแล้วก็โชว์ศักยภาพที่เด็กแบบ ไม่ไม่ได้ทำกัน
งั้นถามหลานแล้วกันบีน่า ด้วยความที่ลุงพีเคเจอบีน่าแต่ก่อนเกิดเลยนะจนไปนิวยอร์กจนถึงทุกวันนี้ ยังอยากทำอยู่ไหมอยากขึ้นเวทีอยากเต้นอยู่ไหม
อยากค่ะ
ยังอยากเหรอเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าหนูเห็นเด็กคนอื่นเขาเต้นแล้วก็เขามี เอ่อ
มีความสุขนะ
<coughs> เขาเรียกว่าอะไรเขามีความสุขแล้ว
ฮะ
ก็
In English, whatever you want.
<laughs> เขามีความสุขแล้วก็ เหมือนแบบมัน it makes me happy แล้วก็อยากทำด้วย
อ๋อ เขามีความสุขที่คนอื่นทำอ่าโอเคณิรินยังอยากทำอยู่ไหม
อยากค่ะ
เพราะว่า
หนู passion ในเรื่องพวกนี้ and I
จริงเหรอ
and I really like to like
มากกว่าแม่อีกเหรอ
หนูแค่ชอบเต้นชอบร้องเพลง
งั้น เดี๋ยวนะงั้นแสดงว่าอนาคตน่ะลุงพีเคคงจะมีโอกาสได้ดูณิริน เล่นละคร
Maybe.
Really?
I think so.
Dancer, singer, the whole thing?
Yeah.
ว้าวยินดีด้วยแสนดี
แสนดีล่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
Why?
เพราะว่าแบบไม่มันเต้นแล้วมันแบบสนุกอะแบบเต้นแล้วหนูไม่เหนื่อย
ชอบแค่เต้นบัตรหรือว่า
อืม
acting เล่นละคร
I think you like
เล่นหนังร้องเพลง
ร้อง เพลง
What do you like?
ร้องเพลงหนูไม่ได้ หนูแบบร้องแบบ on a normal basis หนูร้องแบบทุกวันแต่หนูไม่ได้แบบ passionate ขนาด นั้น
Okay, okay. So you like acting or no? No?
She likes dancing.
Oh, so just dancing.
แสนดีเต้นเก่งมาก
อ๋อแสนดีชอบเต้นชอบเต้น
ชอบ
ใช
ชอบเต้นเขาบอ่กว่าอ่าถ้าละครไม่ถนัดไม่
เต้น
อืม
ไม่เก่งไม่ไม่อาจจะไม่เก่งเหมือนแม่แต่ว่าขอถ้าเต้นน่ะเก่งกว่าทุกคน
ใช่
เออ อ่ะชุดทั้งหมดนี้คุณในฐานะที่คุณเป็น brand ambassador เด็กเท่ทั้งสามคน
แต่งตั้งเรียบร้อยแล้วแต่งตั้งเรียบร้อย
นะคะแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือชุดคอลเลกชันใหม่ของเด็กเท่เลยใช่ปะ
นี
เป็นยังไง่บ้างอ่ะยืนให้ทุกคน
อันนี้นี่นี่
เดี๋ยวนะ
ดูอีกทีนึงสิค
แป๊บนึงนะ
present present
ะ
สามคนนี้เป็นเป็น
brand ambassador ค่ะ
แล้วแล้วลุงพีเคอะ
ใช่
ลุงพีเค
ก็เป็นลุงไง
เอ่อ
เป็น uncle ของหลานๆเออ
เป็น uncle ค่ะลุงพีเคเป็นเด็กเทพเด็กๆเป็นเด็กเท่นะคะ
อ๋อพี่พีเคเป็นเด็กเทพ
เอออ่ะอันนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนคะมีใครรู้ข้อมูลไหมคะคุณนานาคะ
อ่า สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดเด็กเท่ได้เลยพิมพ์ตามตัวเด็กเท่นะคะไม่ใช่เทเด็กเท่
อ่า เด็กเทพ
จริงๆแล้วเรามีหมด Shopee Lazada มีทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม
นั่นแหละค่ะ
อ่ะโอเคแต่ตอนนี้ขออนุญาตเชิญณิรินใช่ไหมณิริน
ค่ะนิรินทร์แสนดีเดี๋ยวให้ไปพักก่อน
ณิรินแสนดีปะไปนั่งพักก่อนไปขอบคุณจ้าเดี๋ยวคุย
เดี๋ยวเรามาเคลียร์เรื่องของ
ขอบคุณเพื่อนก่อน
กันต่อ
เดี๋ยวเรามาเคลียร์เรื่องของบีนากับนานากันเอ
เออ
บีนากับนานาด้วยนะ
อเออบีนากับนานา
มีเรื่องเคลียร์
เอาไป
กัน
ก่อนค่ะ
ไปไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวออกใหม่เดี๋ยว
อ่าสองคนไป
อ่ะปรบ
ออกใหม่
ก่อนนะ
มือให้หลานหน่อ
แป๊บเดียวเย
คะตบมือให้หลานหน่อยเออ
ย้ อ่าขยับไป
มาเก่งมากเก่งมากๆมานี่
อ่ะ อ่ะอัน
ค่ะ
คุณ
อันนี้
คุณขอเมานิดนึง
อะไร
ทำไมคะ
วันนั้นงานเด็กเท่คุณรู้ไหมว่าเป็นประเด็น
อือฮึ ประเด็นอะไรอ่ะ
คือพอในงานเนี่ยมันเป็นงานเด็กเท่เนี่ย
อือฮึ
คนก็จะคาดหวัง เห็นคุณนานาเห็นบีนาเห็นบุ๊กลิน
บรุกลินเออ
แล้วคุณเวไทเทเนียมหายไปไหน
ไปไหน
อืม
คนเมาส์กันเยอะมากโทรมาถามดิฉันเอ๊ะ
ตกลงหย่าแล้วเหรอ
ไม่
เนี่ยเดี๋ยวสิคุณ
<laughs>
พี่
พี่พี่อยู่กับเขาที่นิวยอร์ก
เออ
เชื่อเถอะรักเขารักครอบครัวนี้ขนาดไหนอ้าวไป
เขาไปไหนเขาไปไหนถึงไม่มา
วันนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่างานนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราได้สถานที่เนาะก็ต้องบอกว่า
เออ อ่า
เอ็มสเฟียร์ เปิดพื้นที่ให้เราแล้วมันเป็นตรงกับช่วงเทศกาลวันเด็ก
อืม อืม
แล้ว
ซึ่งคอนเสิร์ตเขาก็มีอยู่แล้ว
แล้วเขาก็มีงานกระทันหันมากอย่างที่บอกนะห้าวันก่อนงาน
นี่หนิงงานมันมีนานแล้วแต่เด็กเนี่ยคือไอ้โปรเจกต์เด็กเนี่ยที่อยากจะไปโชว์อ่ะเพิ่งจะตัดสินใจกัน last minute จริงๆเออแต่ด้วยความที่ว่าเพลงนี้คือน้องๆเขาก็เต้นกันได้ลูกๆเรา
อ๋ออืม
อ่ะ
ก็คือเป็นเด็ก generation เนี้ยพี่พีเคเขาเต้นกันอยู่แล้วแต่แค่เราจะจับให้มันดูแบบ
อืมอืมอืม เข้าใจ
proper มากขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อสำหรับโชว์มากขึ้น
อืม
เลยมีเวลาซ้อมแค่นั้น
อ่ะแล้วสรุปคุณเวหายไปไหน
คุณเมย์ไปคอนเสิร์ตคุณ
อ๋อไปคอนเสิ
ไปคอนเสิร์ตไปคอนเสิร์ต
ร์ต
ไม่ได้ไม่ได้หย่าตามข่าวใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เพราะว่าจริงๆคู่นี้ก็จะมีข่าวเป็นละลอกละลอกเนอะแต่ว่าถ้าคนที่แบบสนิทกันก็จะรู้ว่าแบบคู่นี้คือไม่มีอะไรรักกันมาก
ไม่ไม่ไม่ ไม่หนึ่ง ไม่หนึ่งพี่พี่พี่ต้องบอกว่าคู่เวกับนานา
ใช่
อืม
พี่สนิทมากยี่สิบปีแล้วคือ
อืม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นรู้หมดเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าไม่หย่ารักกันมากแล้วก็รัก
เออ
รักลูกมากๆด้วย
เอออ่ะตอนนี้บีน่าสิบขวบเห็นบอกว่าตอนนี้กลายเป็นเพื่อน
เฮ้ย บีน่าสิบแล้วเหรอ
สิบแล้วสิบแล้วใช่ไหม
อีกไม่กี่วันจะสิบเอ็ด
จะสิบเอ็ดแล้ว
บีน่ากับแสนดีเนี่ยจะตามๆกันมาเลย
เหรอ
เออ
ใช่แสนดีเกิดก่อนนิดนึงคืออยู่ในโรงพยาบาลนะตัว
เออ
เออ
แดงๆนะนอนอยู่ด้วยกันเลยแหละนะ
เออ นอนอยู่ด้วยกัน่
ใช
แล้วตอนตอนนี้คือเขาบอกว่ากลายเป็นเพื่อนซีไปแล้วเหรอ
คือจริงๆแล้วสามคนนี้คือไม่รู้ทำไมนะนี่นานาก็มานั่งย้อนคิดถึงเขาสามคนเนาะคือเขาไม่ได้เจอกันบ่อยแต่เขาเจอกันทุกครั้งเนี่ยสามคนนี้เหมือนเคมีมันเนาะ
อ่าใช่
มันก็จะต่อกันติดอ่ะมันจะมีเรื่องคุยกันแล้วสามคนนี้มี
อืม
information เดียวกันเรื่องเหลืองเดียวกันชอบอะไรคล้ายๆกัน
อืมอืมอืม
เนาะแล้วก็เลยเหมือนกลายเป็นเขาก็ซีกันโดยแบบทุกครั้งที่เจอกัน
บีน่าปกติเวลาคุยกับคุยกับเพื่อนอะคุยเรื่องอะไรกันอะ
เออ
ก็คุยเรื่อง <coughs> แบบ โรงเรียนเพราะว่าเราไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกัน
อ่า
แล้วก็แบบคุยเรื่องเพื่อนของตัวเองแล้วก็เขาแบบ
อืม
แล้วก็เราก็พูดถึง like interest like ชอบ
แล้วโอเคไหมคุยคุยเข้าใจไหม you you get you get along with each other are we good?
Yeah เพราะว่า เราชอบเหมือนที่เราชอบเพลงเดียวกันแล้วก็ like come like yeah.
อ๋อหนิงเด็กเด็กสมัยนี้ชอบเพลงแบบเดียวกัน
อืม ชอบเพลงเดียวแบบเดียวกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาเป็นเพื่อนซีกันกับทั้งอ๋อณิรินเองกับแสนดีเองเพื่อนซีบีนาอีกคนนึงที่บอกว่าอันนี้คือซีปึ๊กแบบขาดไม่ได้เลยคนนั้นคือคุณบีนาไรบีนาจริงป่ะเขาบอกว่าคุณสนิทกันมากชอบเหมือนกันจริงป่ะ ฮะ
แม่
เออหรือยังไงหรือคุณทึกทักเองว่าลูกคุณเป็นเพื่อนซีคุณยังไง
ลูกฉันเป็นเพื่อนสนิทฉัน
อ่ายังไง
ฉันก็เป็นเพื่อนสนิทลูก
ยังไงเล่าไปซิ
ตลอดไปตลอดไปตลอดไป
เออตลอดไป
อ่า
นี้เลยตลอดไปตลอด
ตลอดไปยังไง
อ่า
ไปเลยคือมันเหมือนกับว่าเราก็เลี้ยงเขาเป็นแม่ด้วยแหละแล้วแต่ในใน
อ่า
slash ก็คือต้องเป็นเพื่อนด้วย
อ่า
ก็คือเราอะตั้งตนกันไว้แล้วเพราะว่าพี่เวย์เขาก็จะเป็นเพื่อนกับบรุกลินเขาก็จะแบบเด็กผู้ชายเนาะคุยกันบ่อยๆเขาก็จะมีเรื่องแต่เราด้วยความที่มีทั้งชายทั้งหญิง
อ่า อ่า
ฉันก็เลยเป็นเพื่อนสนิทเขา
อ่า
อ๋อคุณ
รู้สึกว่าคุณแม่ แม่นานาเป็นเพื่อนสนิทเรายังไงบ้างในมุมความเป็นเพื่อนบีนารู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
ทำอะไรด้วยกันทำอะไรด้วยกัน
หนูชอบไป ร้านทำผมกับมัมมี
เอ
อืม
อ
แล้วก็ชอบ
ช้อปปิ้งไหม
ช้อปปิ้งแล้วก็ ชอบชอบอยู่กับมัมมี่
อืม
แล้วก็ คุย
เมาส์กัน
ใช่
มัมมี่ใจดีไหม
ก็ใจดีนะ
ระหว่างมัมมี่กับ daddy เนี่ยใครดุกว่ากัน
มัมมี่จะดุเยอะกว่าแต่ daddy อะตอนดุเขาจะ
น่ากลัวกว่าเนาะ
น่ากลัว
น่ากลัวกว่า
แต่ขอขออนุญาตตอบแทน daddy จะดุน้อยแต่ดุใหญ่
ค่ะ
อืม
มามีจะบ่นแม่งทุกวัน <laughs> หรือไม่จริง
เหมือน เหมือนกันทุกบ้าน
คืออย่างบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่แบบทั้งเวทั้งนานาเองอะทุกคนจะรู้ว่าทำงานเยอะ
<laughs> ใช่
ใช่
มากๆทำงานเยอะมากๆแต่ก็ดูแลลูกทั้งคู่ได้อย่างดีมากๆแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่วัยรุ่น
ใช่ เก่งมาก
อือฮึ
สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดแชร์ประสบการณ์หน่อย
คือว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาที่เราเป็นห่วงนี่คุยกับหนิงตลอดเพราะว่ายิ่งเป็นวัยเนี้ยไม่ว่าจะรูปร่างเนาะ
อืม อ่ะ
ข้างนอก physical ต่างๆเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
แล้วก็อารมณ์ที่เขาไม่รู้ตัวเอง
อารมณ์ ใช่
เราก็จะคอยแบบมอนิเตอร์เขาตลอดคือคอยดูเขาตลอดเพราะเราเลี้ยงกันแบบใกล้ชิดมาก
อือหือ
ถึงแม้ว่าเราจะทำงานหนักเนี่ยคือแต่ตาแม่เหมือนมีตาหลังตาซ้ายตาขวา
อืม
ไม่รู้แม่ทุกคนเป็นไหมคือเหมือนกับว่าถ้าตรงเนี้ยลูกฉันจะต้องอยู่ตรงนี้แล้วแล้วอยู่ตรงนั้นแล้วคือไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนไหนลูกเหมือนอยู่ในหัวใจเราตลอด
อืม
อืม
เราก็เลยจะดูแลใกล้ชิด
สองคนเป็นฝาแฝด
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมแต่แฝดไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
นิสัยก็ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือน Uncle พี เค เจอมาแล้ว
ใช่ครับผมบรุกลินได้พ่อมาเยอะใช่ไหม
ได้มาเยอะเลยค่ะ
สองคนห่วงต่างกันยังไง
<laughs> เออ
ก็คือ สำหรับคนนี้นะคือห่วงตรงบางทีเขาโลกสวย
อ่ะ อ่า
อ่าเขาก็จะเป็นแบบเด็กที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยคือสบายหมดทุกอย่างแล้วก็ไม่ค่อยแบบ push ตัวเองเยอะเช่นทำได้ก็ได้ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคือไม่ค่อย push
อืม
อืม
เป็นเด็กแบบสบายเกินบางทีเราก็ต้องคอยแบบว่าเอ้ยฮึดหน่อยนะ
อืม
อืมอืมอืม
ลูก อันนี้หน่อยนะลูกอย่างเขามาเต้นเงี้ยเราก็จะเห็นว่าถ้าแสนดีกับณิรินเนี่ยเขาจะซ้อมมันมาเต็มที่คนเนี้ยเขาก็จะแบบเขาจะสนุกมากกว่าแต่เราว่าเอ้ยดูพอดูเพื่อนเพื่อนทำได้ดีเราต้องทำให้ได้เหมือนเพื่อนนะลูกเราต้องพยายามคือเราก็ให้กำลังใจ
อืม
push เขานิดนึงสำหรับคนนี้ก็จะห่วงตรงนั้นบ้างแต่ส่วนบรูคเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่
อืมอืมอืม
strict มาก
อ่า
late ไม่ได้
เออ
คือถ้าตั้งใจว่าฉันจะตีกลองคือตีไม่ใช่ตีธรรมดาก็ต้องตีไปจนถึงขั้นนี้
อืม
อืม
เล่นเทควันโดก็อยากจะติดทีมชาติ
อืม
อืม
ตอนนี้อินบาสก็อยากจะลงแข่งคือ
อืม
เขาเป็นเด็กแบบสุดอะ เป็นสุดมากๆแม่ว่าไอ้ไอ้
แล้วแม่โอเคไหม
drive พวกนี้มันมันซื้อกันไม่ได้เราก็คิดว่ามันเป็นทองเนาะสำหรับเด็กที่มี
อืม อืม
drive แบบนี้แต่เราต้องรองรับการผิดหวังของเขา
อืม
เพราะนั้นก็เลยเมื่อก่อนไม่กล้าให้เขาไปแข่งอะไรเลยเพราะกลัวลูกร้องไห้ลูกเสียใจแต่ตอนหลังเขา
อ่า
กลัวแพ้ใช่ไหม
อยากแข่งเองใช่พอเขาแข่งเองเขาแพ้เป็นนั่นคือสำคัญที่สุด
อืม
อ่ะ
เพราะว่าโลกมันมันต้องมีการแพ้
แล้วพ่อล่ะ
โอ้พ่อยิ่งทัฟ
อืม
พ่อยิ่งรู้สึกว่าคือจริงๆแล้วกับบีน่าเนี่ยพ่อจะพ่อจะสบายสบายกว่า
อืม
ด้วยความที่เป็นลูกสาวเนาะยิ้มยิ้มอยู่ในบ้านพ่อก็ happy
อืม อ่ะยิ้มยิ้มอยู่ในบ้าน
แต่ลูกชายเนี่ยพ่อก็อยากจะให้เขาเป็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วก็บางทีนานาว่าเวแอบ
อืม
expect บรูคในในอีกแบบหนึ่งที่เขารู้ว่าเขาโตมาสังคมเป็นยังไง
อืม
อืม
เขาก็อยากให้ลูกเขาแข็งแรงแบบนั้น
อืม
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 แล้วแม่ล่ะแม่เป็นยังไงแม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไหมหรือแม่ก็บอกว่าบีน่าอย่างนี้ก็ได้ บรุกลินอย่างนี้ก็ได้
ก็ คืออยากให้เขาได้เป็นอะไรก็ตามที่เขา happy และมีความสุข
อันนี้คือแม่
อ่ะแม่เวลาว่าพ่อก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่แค่ว่าเอออยากให้เขาตั้งใจทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามไม่อยากให้แบบอ่ะเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเลิกอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ไม่ไม่จริงจังอะไรเลย
อืม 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 ตรงนั้นเดี๋ยวหน้าที่ป้าจัดการ
เหรอคะ
ทีมงาน
ป้าทำได้เนาะ
ทีมงานฝากถามมาว่าพี่นานาหวงบรุกลินจริงไหม
เออเนี่ยแหละ
อีกหนิง
ใครๆเขาก็เมาส์กันว่าห่วงลูกชายมาก
เนี่ย คุณผู้คุณผู้ชมทีมงานเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกทุกไอ้ทุกบอร์ดขึ้นเลยพี่
ฮะ เออห่วง
แล้ว
นานา
ลูกชายมากคืออะไร
แล้วพ่อล่ะพ่อก็ห่วงมากแล้วคนนี้
รู้อะไรไม่ไม่ไม่บีน่ารู้อยู่แล้วลุงก็หวง
อืม
ค่ะ
แต่พี่นานาน้องสาวพี่เนี่ย
ค่ะ
หวงบรุกลินไหม
ก็หวงห่วงครบอ่ะ
อืม
พูดถึงหวง
บุ๊กลินบอกว่าบุ๊กลินรักหมามีจะแต่งงานกับหมามีอยู่กับหมามีตลอดไปใช่ไหมลูก
ไม่ จริงหรอก
อืม
อ่ะ
He said that right
เออ
ใช่ไหม
นานาสมมติอีกห้าปี
Yeah.
ค่ะ
จูงมือสาวมาบ้าน
โอ้ยติดแม่บุ๊กอะ
นานา
จ๋า
อีกห้าปี จูงมือสาวมาบ้านเราพี่อยู่ด้วยเรานั่งกินข้าวกันอยู่เขาพาสาวมาแม่น้อง แมนซี่
skip ก่อนเลยได้ไหมข้ามตรงนั้นนะ
ถามบีน่าดีกว่าบีน่าเนี่ยเขาจะรู้เรื่องบุ๊กลินเยอะกว่าชาวบ้าน
อืมอืม
อ่า
บุ๊กลินมีแฟนไหม
ไม่
บุ๊กลินแอบชอบสาวไหม
ไม่
ไม่เลยเห็นไหมล่ะเออ
เห็นไหม เขายังไม่ถึงวัยนะนะว่าเด็กสิบขวบเนี่ยเด็กผู้ชายจะโตช้าเด็กผู้หญิง
อืม
เนาะวัยเขาอืม
คือคนน่ะชอบเมาส์บอกว่านานาแบบห่วงบุ๊กลินมากแล้วก็ห่วงมากล่ะแล้วบีน่าล่ะ
อืม อืม
บีน่ายังไง
ทะเลาะกันทั้งวัน
ทะเลาะกันทั้งวัน
เออเพราะว่าเวลาคุณผู้ชมเวลาคุยกับนานาเขาจะเล่าให้ฟังแล้วลูกทะเลาะกันบ่อยมาก
ตลอด
ทะเลาะกันเรื่องอะไรวะ
เรื่องอะไรลูก
เพราะว่าครั้งที่ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วบีน่ากับบุ๊กลินไปออกคุยแซ่บโชว์
เออ
อ่า
ก็นิ่งไม่ทะเลาะ
ค่ะตอนต่อหน้าสิคะ
เออ
ออกรายการสิคะลูก
อ่ะโอเคเอาเอาลับหลังทะเลาะเรื่องอะไร
ทะเลาะกันเรื่องอะไรลูก
เมื่อเช้าทะเลาะกัน
เมื่อเช้าเลย
เมื่อเช้าเมื่อเช้า
เดี๋ยวกันนะเมื่อเช้าคือเมื่อเช้านี่เลยนะ
เมื่อเช้านี้เลย
ไปโรงเรียนทำไมลูก
ไปโรงเรียน
เกิดอะไรขึ้นในรถ
อ๋อไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อวาน
ทะเลาะกันเลย
เมื่อวานอ่าเราทะเลาะกันเรื่องอ่า เรื่อง อ๋อ บีน่า
มันทะเลาะกันเยอะขนาดนั้นจนจำไม่ได้เลย
กำลังคิดว่าเล่าดีหรือเปล่าด้วย
คือ คือมันใช่อย่างนี้ไหมว่าบุ๊กลินเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบอยู่แบบสงบสงบใช่ไหมแล้วเขาก็จะอยู่ของเขานิ่งๆ
ใช่ ใช่
แต่ว่าบีนาจะซุกซนหน่อย
ใช่แล้วก็คือถ้าแบบว่าไป
นะ
ฮะ
เต้นหรือเสียงดังใส่เขาเนี่ยเขาจะเขาจะหงุดหงิดทันที
อ๋อจำได้แล้ว
yes
อ่ะว่าไงเอาเวลา
ยังไงเรื่องอะไร
เอ่อบีน่าเอ่อเย็บผ้าอยู่ใช่ไหม
เล่าเลย
อืม
แล้วก็บีน่ามันมีผ้าสีดำบุ๊กอยู่เนี่ยอีกห้องหนึ่งดูทีวีอยู่เขาปิดประตูแล้วก็น่าจะปิดไฟหรือว่ามันอะไรเนี่ยแหละแล้วก็บีน่าเอาผ้าผ้าสีดำอ่ะ
อืม อ่า อ่า
เข้าไป เอ่อเอ่อไปแกล้งเขา
อ่า
เขาก็แบบเฮ้ย
โกรธ
โกรธเออ
อ๋อ
แย่ไปแย่มาแหละ
คำว่าบีน่าเอาใส่ผ้าสีดำไปแกล้งเขา
อืม
บีน่าชอบแกล้งเขา
ใช่ไหม ใช่ไหมเอาบีน่าไปแกล้งเขาแล้วอย่างนี้เวลาณิรินไปอยู่ที่บ้านไปร่วมหัวกันแกล้งบุ๊กลินด้วยไหมเนี่ย
ตอนนี้ลิน get along กับลูก
บุ๊กกินบอกว่าเขาบุ๊กกินก็บอกว่า อยู่กับเพื่อนได้แต่ห้ามมากวน
อืม
อ๋อห้ามมา
อ๋อ
เขามีโลกส่วนตัวแล้วณิรินเขาก็จะมาเขาก็จะ
กวน
อยู่กับบีน่าไปอะไรเงี้ย
อ่ะ
อืม
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าที่ผมนั่งทำหน้าช็อกอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นตั้งแต่ยังเป็นไข่
เออ
ค่ะ
แล้วก็จนเกิดแล้วก็จนโตอ่ะแล้วไม่น่าเชื่อวันหนึ่งเรามีโอกาสมานั่งสัมภาษณ์หลานอ่ะ
อืม เออ
แล้วพูดรู้เรื่องด้วยอ่ะ
รู้เรื่องมาข้างในภาษาอังกฤษแปลอยู่ในหัวอยู่นะ
I I can do English and Thai, it's okay.
ไม่ แต่
You know Uncle P K.
แต่ แต่ตะกี้เนี่ยพอพี่พีเคพูดว่านั่งสัมภาษณ์เขาตั้งแต่เขายังเด็กๆจนตอนนี้เขาโตใช่
ค่ะ
อืม
เหมือนกันหนิงเองหนิงอยู่กับนานามาตั้งแต่แบบเอาว่ายังไม่ท้อง
อ่ะ
อ่ะตั้งแต่ยังไม่ท้อง
ใช่
จนถึงวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะที่หลายๆคนอ่ะอิจฉา นี่ขนาดว่าไม่มีอะไรบางทีก็ยังมีข่าวมาเป็นละลอกละลอกเราก็ไม่รู้ว่าข่าวมันมาจากไหนนะ
อืมอืม
อืม
แต่ในชีวิตจริงๆของเขาเนี่ยต้องบอกว่าสามีเขาเนี่ยคลั่งรัก
ค่ะ
มากคุณชายเขาคลั่งรักมากนานาเล่าให้ฟังซิว่าทำยังไง
เขามาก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 เออ เห็นบอกวันเกิดที่ผ่านมาเขาถึงขั้นแต่งเพลงให้คุณยัง ไง
Yo, I love you, yeah.
ยังไงเพื่อน
L O V E N A N A
หลายคนไม่ทราบว่าก่อนวันเกิดเนี่ย
ทะเลาะกัน
สงครามใหญ่มากเอ๊ะคุยทีมงานคุยแซ่บน่าจะทราบอยู่
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ทำไมอ่ะพูดจริงเหรอ
เออ
คือสงครามใหญ่มากแบบคือก็เรื่องจัดงานด้วยกันนี่แหละ
เออ
อ่า
เออก็คือคือคู่เราเป็นอะไรที่ทำด้วยกันเกือบทุกเรื่องทุก
อ่ะ
ใช่
เกือบทุกเรื่องจริงๆไม่ว่าจะเรื่องเพลงเรื่องอะไรอ่ะไม่ว่าทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะปะทะกันมันเยอะแล้ว
ใช่
อ่ะ
ก็ก่อนงานแต่งงานเอ๊ะไม่ใช่ก่อนงานก่อนก่อนวันเกิดเนี่ยก็
เออ
อ่ะ
คือเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเปิดโต๊ะคุยเลย
แล้ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็เนี่ยก็คุย
พี่เดี๋ยวก่อนนะที่เจอเขาที่แล้วยัง L O V E N A N A
no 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 no
No no I love you love you Thai Tay
อ่ะ เหล่านั้นอาจจะเกิดหลังจากทะเลาะ
อ่
อ๋อ
เหล่านั้นมักจะเกิดหลังทะเลาะ
า เรียกได้ว่ามันเป็นวิธีการง้อแบบหนึ่งของพี่เบย์ไหม
อืม ก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้
อ่าอ่าเรา อันนี้อันนี้นอกสคริปต์นะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ก็คือเขาแค่แบบเขาแค่รู้สึกว่าเออพอเวลาเราทะเลาะกันเนี่ยคือมันเกิดจากการที่เรา passion ในการทำงานด้วยกัน
อืม
มันก็เลยทำให้ เธอก็จะอย่างนั้นฉันก็จะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทีมงานคุยแซ่บเจอมาแล้ว <laughs> เสร็จแล้วก็
<laughs>
เมียอย่างผัวอย่างปุ๊บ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 กันอะไรอย่างนี้แหละอ่า
อ่ะ
อืม
นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าวันนั้นที่จัดงาน Land of Music เนี่ยตอนแรกเนี่ยที่จัดงานก็แบบแอบเครียดเบาๆว่าเอ๊ะคนจะไปไม่ไปแต่สุดท้ายจัด่งานคนไปเป็นหมื่นอะ
ค่ะ ใช เอออันนี้คืองงมาก
เฮ้ยแต่ว่าออกมาดีมากพี่เห็น่พี่เห็นภาพคือไม่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า
ใช
Land Music เนี่ยเรามีโอกาสได้ไปทำอ่าไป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 สัมภาษณ์สัมภาษณ์นานากับเวก่อนแล้วก็บอกเลยว่ากำลังจะมี
น่าจะเป็นรายการแรกเลยแหละ ค่ะ
Land Music ที่นี่ที่สวนผึ้ง
อืมค่ะ สวนผึ้งราชบุรีใช่ค่ะ
แล้วเขาก็มีผึ้งตัวไปแห้งเลย
ค่ะ
ไม่มีผึ้งพี่มีแต่คน
มีมีผึ้ง
มีผึ้งตัวใหญ่
มีผึ้งผึ้งตัวผึ้งขนาดไหนนะ
มีผึ้ง ผึ้งตัวใหญ่ประมาณหกเมตร
หกเมตรอะแล้วก็แล้วก็ศิลปินมาเยอะม
ใช่
อ่ะ
าก
ค่ะ
ไม่แต่พี่รู้เปล่าว่าจริงๆแล้วประเด็นที่เราจะถามเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่ามันเป็น
อืม
เออ
ข่าวที่เขาเมาส์กันอยู่ในโซเชียล
หลานฟังได้ไหมหลานฟังได้ไหม
เออ
หลานฟังได้เพราะจริงๆหลานรู้เรื่องคือจริงๆสุดท้ายอ่ะมันอ่ะเดี๋ยวให้เขาเป็นคนเฉลยเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาบอกว่าก่อนงานเริ่มคอนเสิร์ตไม่กี่วินาทีค่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะ ใช่ <chuckles>
งานเกือบจะล่มคุณผู้ชมเพราะว่าหลังเวทีค่ะคุณนานาคุณเวเขาทะเลาะกันหนักมากเขาก็จะถือวอลคนละอันเฮ้ย
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยูขึ้นเวทีได้แล้ว ไอยังไม่อยากขึ้น you ขึ้นเดี๋ยวนี้ขึ้นเดี๋ยวนี้
ใช่
อ๋อเหรอ
เออ นั่นแหละ
อ่ะเอาอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวช่วง
คือ
พักกันสักครู่ช่วงหน้ากับคุยแซ่บโชว์
หน้า
อ่ะได้ได้
จริงเหรอ
จริง
อ๋อโอเคโอเคสักครู่เดี๋ยวครับวันนี้คุยแซ่บโชว์
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บ
มากเลยนะครับที่อยู่ด้วยกันที่วันจันทร์ที่คุยแซ่บโชว์นานา
ค่ะ
จ๋า
คอนเสิร์ตก็ออกมาดี
อือหือ
มันชื่อคอนเสิร์ตอะไรนะ
Land of Music
ใช่
หลังเวที
แล้วเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์ด้วย
ใช่ค่ะ
ทะเลาะอะไรกันหลังเวที
คือไม่มีใครทราบก่อนที่แบบกำลังจะเริ่มเลยคอนเสิร์ตเลยแล้วเราก็บอกว่าจริงๆแล้วมัน late มาเอาเป็นว่ามัน late มาหน่อยแล้วแล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้มันไม่มีเวลาที่จะพักเบรกแล้ว
เออ
เราควรจะขึ้นตอนนี้เลย
เออ
เออ
เราก็เลยแบบได้ไปบอกกับศิลปินแล้วว่าเออโอเคถึงเวลาแล้วนะเราขออนุญาตให้พี่เวย์ขึ้นเลยเพราะว่าสำคัญที่สุดของการจัดงานในครั้งนี้คือเราเป็น festival ที่แอบแอบเคลมนิดนึงนะว่าเราก็เป็น festival ที่น่าจะวิวสวยที่สุดในสวนผึ้งแล้ว
ใช่สวย
อืม
เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเวลาที่สวยที่สุดคือ Vanilla Sky ตอนพระอาทิตย์ตก
อ่า
แล้วเราก็อยากจะเห็นภาพ The Boy เวขึ้นเปิดงาน
อ่า
ตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตก
ใช่แล้วมันแป๊บเดียวนะพี่ไอ้ Vanilla Sky มันแป๊บเดียว
เออ ใช่ แล้วพี่เวย์ว่าไง
พี่เวย์บอกไม่ได้มันมีเวลาต้องเบรกอีกประมาณสิบห้านาทีบอกไม่เบรกแล้วเราก็วอเลย
อืม
ไอคนที่ถือวอตอนนั้นน่ะไม่ใช่ The Boy
อืม
เป็นเอ่อ stage ใช่ไหม
อืม
บอกพี่เวย์ว่าพี่นานาบอกให้ขึ้นตอนนี้เพราะนานาอยู่หน้าเวทีเขาอยู่หลังเวทีเขาไม่เห็นว่าฟ้าแม่งสวยขนาดไหนอะฟ้ามันสวยมากเขาก็ไปบอกพี่เวย์ไม่ขึ้น
อืม อืม อืม
คนนี้บอกพี่นานาบอกให้ขึ้นค่ะไม่ขึ้น
อืม
บอกเอาวอยพี่เวย์เดี๋ยวนี้เขาก็ไปยื่นวอยพี่เวย์
เออ ขึ้นไหม
พี่เวย์ you มันมีแค่ครั้งเดียวนะ Vanilla Sky มันจะหมดแล้วถ้า you ไม่ขึ้นคือ you อดเลยเราจะไม่มีภาพนี้
อ่ะ
เขาก็ไม่ตอบแล้วเราก็ปล่อยก็ถือว่าถ้าไม่ตอบก็คือจบก็เลือกเองตัดสินใจเองขึ้นว่ะ
อืม เออ เห็นปะล่ะ
Hey baby, I'm go I'm gonna go up right now.
เออ เห็นปะ ล่ะ
Oh yeah.
ไม่
เออเออ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
คือคู่เนี่ยถ้าสมมติว่านานาแบบเด็ดขาดแล้วออกคำสั่งเมื่อไหร่นะ เอาอยู่ทุกรอบเอาอยู่จริงๆพูดเลย
เอาอยู่ค่ะ สัมภาษณ์พี่เอาอยู่ค่ะ
เออ แต่บอกว่าพอจบงานน่ะ
มัน ค่ะ
เพื่อนๆเป็นห่วงมากนะ คุณทรุดลงไปกับพื้นนะ
ขาอ่อนหนิง
เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนงานนี่แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะใช่ปะมันหลายงานที่ลุยอ่ะ
โอ้โห คือเนี่ยมันเป็นภาพนี้จริงๆคือมันลุกขึ้นเดินไม่ไหวเพราะว่าเดินทั้งงานแล้วไม่รู้ว่าความเจ็บความเมื่อยความหัวเข่าเป็นยังไงไม่รู้เลย
เออ อืม อืม
รู้แต่ว่ามันต้องอยากดูตรงไหนต้องเดินไปดูเองดูเองทุกอันคือในมือเนี่ยมีแม้กระทั่งรถอะไรทุกอย่างที่มันจะ
อืม
อืม
ต้องแบบฉุกเฉินต่างๆเพื่อเกิดเหตุการณ์ต่าง
อืม
แล้ว happy ไหม
ๆมากพี่เพราะในสุดท้ายอ่ะวันนี้มันไม่อยู่ที่เรื่องของเม็ดเงิน
อืม
อืม
มันอยู่ที่หน้าตาและความสุขของทุกคนที่มาร่วมงาน
อืม
คือมันมันอิ่มอ่ะพี่
เออดีใจด้วย
เออ
จริงมันอิ่มสุขอ่ะอย่างนี้ละกัน
ไม่ต้องต้องบอกคุณผู้ชมนะว่า เรามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นานากับเวย์อะตอนที่ก่อนจะมี
อ่า
Land of Music เกิดขึ้น
ค่ะ
อ่า
แล้วพอ ตอนเนี้ย ทำผ่านแล้ว
อืม
สำเร็จแล้ว สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
คือถามว่าสำหรับคนที่จัดงานปีแรกครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะนานาคิดว่านานาให้ตัวเองสิบเลย
โอ้
เพราะว่านานาอยากให้กำลังใจตัวเอง
อ่า ใช่
เก่งมาก
ว่า เฮ้ยฉันทำได้
เก่งมาก
คือเรารู้สึกว่าจะมาหักอะไรฉันในเมื่อนี่คือการสอบครั้งแรกของฉัน
เก่งมากเก่งมาก
ก็เลยคิดว่าเออส่งกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆดีกว่า
เก่งมากเก่งมาก
อืม
อ่ะทะเลาะกันหลังเวทีแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
เวอัพก็ทะเลาะกันอีก อันอันดับ
ดูคุยแซ่บ Show จบแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ
แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ
บ๊ายบาย